Hi everyone, welcome to Learning Tree. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learning Tree นะคะในฝึกพูดภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์ค่ะ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะคะ หรือตอนที่สองนั่นเอง เรียนเกี่ยวกับ verb to be นะคะ ซึ่ง verb to be นั้นครูพิมพ์ก็จะแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ สอง พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และสามนะคะ พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ สามหัวข้อนี้นะคะ เราจะเรียนวันนี้ก็คือพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเองนะคะ verb to be ที่อยู่ในรูปปัจจุบันนะคะ ก็คือมีสามตัว ตัวแรกคือ is ตัวที่สองนะคะ am ตัวที่สามก็คือ are นะคะ ทั้งสามตัวนี้แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะ verb to be นั้นก็แบ่งย่อยออกเป็น สี่ หัวข้อย่อยๆนะคะ เพราะว่า verb to be หลักๆเลยนะคะ เขาจะใช้คู่กับ หนึ่ง คำ adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ สอง verb to be ใช้คู่กับคำนามหรือ noun นะคะ หรือ verb to be ใช้คู่กับ preposition หรือคำบุพบทนะคะ และ สี่ ค่ะ verb to be ใช้คู่กับกริยาเติม ing นะคะ หรือ verb ing นั่นเองนะคะ ซึ่งสี่หัวข้อย่อยๆนี้เราก็จะเรียนกันอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ อี พี นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้อหลักคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ก็คือ is am are นะคะ และก็แบ่งเป็นสี่ย่อย แต่วันนี้สี่ย่อยเราเรียนไม่ทันแน่นอน เราจะเรียนเกี่ยวกับ verb to be ที่ใช้คู่กับ adjective หรือคำคุณศัพท์ก่อน verb to be นะคะ ที่ใช้คู่กับคำ adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ก็แบ่งย่อยออกเป็น สาม หัวข้อย่อยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประโยคบอกเล่า สอง ประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วก็ สาม ประโยคคำถามนะคะ ซึ่งแต่ละประโยคก็ใช้แตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูเรียนรู้และเข้าใจก่อนนะคะว่าคำ adjective คืออะไรก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของประโยคต่างๆนะคะ adjective นะคะ หรือภาษาไทยคือคำคุณศัพท์ เป็นคำขยายคำนามนะคะ หรือบ่งบอกลักษณะของคำสรรพนามนะคะ เช่นนะคะ คำที่ขยายคำนาม เช่น boy ซึ่งเป็นคำนามแปลว่าเด็กผู้ชายนะคะ เมื่อนำคำ adjective หรือคำคุณศัพท์ที่ว่า tall tall แปลว่าสูงนะคะ เป็นคำ adjective นะคะ จะมาวางไว้หน้าคำนามนะคะ ก็คือตำแหน่งของคำคุณศัพท์จะวางไว้หน้าคำนามนะคะ ก็จะเป็น a tall boy นะคะ boy เป็นคำนาม tall เป็นคำคุณศัพท์ไว้หน้าคำนาม a tall boy ก็จะแปลว่าเด็กผู้ชายที่สูงนะคะ ซึ่ง tall ตรงนั้นแหละค่ะจะมาขยายคำนามบอกลักษณะคำนามอีกทีหนึ่งว่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะตัวสูงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เช่น girl girl แปลว่าเด็กผู้หญิงเป็นคำนามนะคะ beautiful แปลว่าสวยนะคะ เป็นคำ adjective นะคะ ซึ่งเราจะมาขยายคำนามก็คือนำคำว่า beautiful มาวางไว้หน้าคำว่า girl นะคะจะเป็นก็จะเป็น a beautiful girl นะคะ ก็แปลว่าเด็กผู้หญิงที่สวยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการขยายคำนามโดยวางไว้หน้าคำนามนั่นเองนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือบอกลักษณะคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคืออะไร ก็คือคำที่แทนชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ เช่น I ตัวเรานะคะ ฉัน you คุณหรือพวกคุณ they พวกเขา we พวกเรา he เขา she หล่อน it มัน เหล่านี้เขาเรียกว่าคำสรรพนามนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ pronoun นะคะ ซึ่งคำ adjective นั้นจะมาบอกลักษณะของคำ pronoun หรือสรรพนามเหล่านี้นะคะ เช่น she is hungry นะคะซึ่งคำว่า hungry นะคะ hungry เนี่ยจะเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ซึ่งจะบอกว่า she หิวนั่นเอง เพราะว่า hungry แปลว่าหิวนะคะ บอกลักษณะของว่าเธอหิวนะคะต่อไปค่ะ he is handsome ค่ะ handsome แปลว่าหล่อ มาบ่งบอกลักษณะสรรพนามว่าเขาเนี่ยหล่อนะคะ he is handsome นะคะ ต่อไปนะคะ you are ugly นะคะแปลว่าคุณขี้เหร่นะคะ ซึ่ง ugly เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แล้วก็มาบ่งบอกลักษณะของ you นะคะว่าขี้เหร่นั่นเองนะคะ you are ugly นะคะนี่ก็คือหน้าที่ของคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือหน้าที่ขยายคำนามนะคะ แล้วก็หน้าที่บ่งบอกลักษณะของคำสรรพนามนะคะ เราก็เรียนรู้เข้าใจคร่าวๆแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำคุณศัพท์นะคะ แต่เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างของประโยคแรกของเรา นั่นก็คือประโยคบอกเล่ากันค่ะนะคะ ซึ่ง verb to be นะคะ ที่ใช้คู่กับคำคุณศัพท์นะคะ เขาก็จะมีการใช้แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประธานของประโยคนะคะ เรามาดูประธานแรกก็คือ I I คู่กับ am เท่านั้นนะคะเรียนจะสลับกันไม่ได้นะคะ I คู่กับ am you คู่กับ are นะคะ he she it คู่กับ is นะคะ แล้วก็ประธานเอกพจน์ก็คู่กับ is เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าประธานเอกพจน์คืออะไร ประธานเอกพจน์ก็คือหมายถึงคนสัตว์สิ่งของที่หมายถึงหนึ่งนะคะ เช่น a man ผู้ชายหนึ่งคนนะคะ a cat แมวหนึ่งตัวนะคะ an apple แอปเปิลหนึ่งผลเหล่านี้ค่ะนะคะ เขาเรียกว่าคำประธานเอกพจน์นั่นเองนะคะ หมายถึงหนึ่งนะคะ ใช้ is ค่ะโอเคนะคะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ ในแต่ละประธานคู่กับคำ adjective นะคะ เช่นคำว่า lazy lazy แปลว่าขี้เกียจนะคะเช่น ฉันขี้เกียจเราก็พูดได้ว่า I am lazy I am lazy นะคะ ฉันขี้เกียจ ตัวย่อนะคะก็จะเขียนได้เป็น I'm lazy ค่ะ I'm lazy ค่ะ lazy คือคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า delicious นะคะ delicious ก็แปลว่าอร่อยนะคะ มันอร่อยนะก็พูดว่า it is delicious it is delicious ค่ะก็แปลว่ามันอร่อย เพราะว่าประธานเป็น it นะคะ ใช้คู่กับ is แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ก็คือ delicious แล้วก็ it is นะคะ ก็เขียนย่อได้นะคะ ออกเสียงว่า it's it's delicious it's delicious ค่ะ You are kind to me you are kind to me ก็แปลว่าคุณใจดีกับฉันนะคะ ซึ่งตัวคำคุณศัพท์ก็คือ kind นะคะ แล้วประธานเป็น you ใช้คู่กับ are you are kind to me นะคะคุณใจดีกับฉัน ตัวย่อก็มีนะคะ ออกเสียงได้เป็น you're you แล้วก็เออนะคะ you're you're kind to me you're kind to me นะคะ ก็คือคุณใจดีกับฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องนี้นะคะ อันตรายนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ก็จะเป็นห้องนี้นะคะ this room this room is dangerous นะคะ dangerous เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าอันตรายนะคะ แล้วก็ this room มีห้องเดียวใช่ไหมคะ เพราะนั้นคำ verb to be ที่ใช้ก็คือ is นะคะ this room is dangerous นะคะแปลว่าห้องนี้อันตรายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หล่อนป่วยนะคะคำว่า sick เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แล้วก็ she ประธานเป็น she นะคะ จะใช้คู่กับ is หล่อนป่วยก็จะเป็น she is sick she is sick นะคะ หล่อนป่วย ก็มีตัวย่อด้วยนะคะ ออกเสียงได้เป็น she's she's sick she's sick นะคะ หล่อนป่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เขาหล่อมากก็ได้นะคะ ซึ่ง handsome handsome แปลว่าหล่อนะคะน่าจะประธานเป็น he verb to be ที่ใช้ก็คือ is ใช่ไหมคะ เป็น he is มีมากด้วยนะคะ ก็จะเป็น very he is very handsome he is very handsome ก็แปลว่าเขาหล่อมากนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีตัวย่อนะคะ ออกเสียงได้เป็น he's he's very handsome he's very handsome นะคะแปลว่าเขาหล่อมากนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของประโยคบอกเล่าค่ะ ประธานนะคะ ใช้คู่กับ verb to be แล้วก็ตามด้วยคำ adjective นั่นเองนะคะ ซึ่งคำ adjective มีเยอะแยะมากมาย นักเรียนสามารถไปดูได้ที่ Google แล้วก็คำว่าคำ adjective ได้เลยนะคะ จะมีเยอะเลย แต่ครูพิมแนะนำว่าให้ดูใน คำที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันก่อนนะคะ หรือคำง่ายๆก่อน คำที่อยู่ในแวดล้อมสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเราก่อนนะคะ พอเราจำตรงนี้ได้แล้ว แล้วใช้บ่อยๆแล้วจำขึ้นใจแล้วได้ใช้บ่อยแล้ว เราก็ค่อยไปดูคำที่ยากๆขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะประโยคที่สองนะคะ ประโยคปฏิเสธค่ะ การสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ก็คือเพียงเติม not หลัง verb to be นะคะ ก็คือ I am not, you are not, they are not, we are not, he is not, she is not, and it is not นะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยคำ adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น ฉันไม่หิวนะคะ ก็จะเป็น I am not hungry. I am not hungry. ฉันไม่หิวนะคะ ซึ่งคำว่า hungry ก็คือคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ หล่อนไม่น่ารักนะคะ ก็จะเป็น she is not lovely. She is not lovely นะคะ lovely แปลว่าน่ารัก พอเติม not เข้าไปก็จะเป็นไม่น่ารักนะคะ lovely เป็นคำคุณศัพท์นะคะ she is not lovely นะคะต่อไปคำว่า good นะคะ แปลว่าดีนะคะ เขาไม่ดีก็จะเป็น he is not good. He is not good นะคะ เขาไม่ดี หล่อนไม่เบื่อนะคะ ซึ่งคำว่าเบื่อก็คือ bored bored เป็นคำ adjective นะคะ หล่อนไม่เบื่อก็จะเป็น she is not bored. She is not bored นะคะ แปลว่าหล่อนไม่เบื่อค่ะ ต่อไปค่ะ เขาไม่หิวนะคะ hungry เป็นคำ adjective นะคะ เป็น he is not hungry. He is not hungry นะคะ ก็แปลว่าเขาไม่หิวนะคะพวกเขานะคะไม่ตลก คำว่าตลกนะคะก็คือ funny ค่ะก็จะเป็น they are not funny. They are not funny นะคะ แปลว่าพวกเขาไม่ตลกนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างประโยคของประโยคปฏิเสธที่ครูพิมพ์นำมาฝากทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากจนเกินไปเลยนะคะ เพียงเรารู้ว่าเป็นคำ adjective นะคะ ใช้คู่กับ verb to be นะ แล้ว verb to be ก็ใช้กับประธานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ประโยคบอกเล่าก็ใช้ประธานต่างๆ ด้วย verb to be ต่างๆ เมื่อเราจำได้แล้วก็จะทำให้เราพูดได้ขึ้นใจนะคะจำได้ขึ้นใจพูดได้คล่องนะคะ ส่วนประโยคปฏิเสธก็เพียงแค่เติม not หลัง verb to be นั่นเองไม่ยากเลยนะคะ ในการพูดภาษาอังกฤษ เราไปดูประโยคสุดท้ายกันเลยค่ะ ประโยคคำถามนะคะ ประโยคที่สาม ซึ่งนะคะการสร้างประโยคคำถาม เราจะต้องนำ verb to be มาวางไว้หน้าสุดของประโยคก่อนนะคะ แล้วตามด้วยประธาน แล้วตามด้วยคำ adjective นะคะ ถ้าประธานเป็น I นะคะ จะเป็น am I นะคะ you ก็ are you นะคะ ถ้าเป็น he she it เอกพจน์ก็จะเป็น is he is she Is it นะคะ แล้วก็ประธานเอกพจน์เช่น this man is this man นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำ adjective นั่นเป็นโครงสร้างของประโยคคำถาม ไม่ยากจนเกินไปนะคะ นักเรียนจะสังเกตง่ายว่าเขาจะสลับตำแหน่งกันกับประโยคบอกเล่าแค่นั้นเองเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคคำถามกันนะคะ อย่าลืมว่าประโยคคำถามเนี่ยแบบสำคัญมากเลยทีเดียวทำไมคะ เพราะว่าถ้าเราถามเป็นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะถามชาวต่างชาติ แล้วก็ได้พูดกับชาวต่างชาติเพราะเราถามเป็นถูกไหมคะ ถ้าเราถามไม่เป็น เราก็ไม่รู้จะถามยังไงนะคะ ต่างคนต่างเงียบก็ไม่ได้พูดกันสักที แต่ถ้าเราถามเป็นเราเป็นฝ่ายถามก่อน เราก็จะได้พูดกับชาวต่างชาติก่อนนะคะ จะทำให้เราได้ฝึกภาษาด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคคำถามสำคัญมากๆเลยนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะหนึ่งค่ะ คุณหิวหรือเปล่าวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราไปถามชาวต่างชาติว่าคุณหิวไหมวันนี้อ่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยได้คุยกับเขานะคะ เช่น Are you hungry today? Are you hungry today? นะคะ คุณหิวไหมคะวันนี้คะถ้าเขาหิวเขาก็จะบอกว่า Yes I am นะคะฉันหิวนะคะ ไม่หิวก็ No I am not นะคะประโยคต่อไปนะคะ หล่อนเหนื่อยไหมนะคะคำว่าเหนื่อยเป็น adjective เป็น tired tired Is she tired? Is she tired? นะคะ แปลว่าหล่อนเหนื่อยหรือเปล่านะคะ ถ้าหล่อนเหนื่อยก็ตอบว่า Yes she is นะคะ ถ้าไม่เหนื่อยก็ No she's not ค่ะ ไปนะคะ เขาโสดหรือเปล่านะคะ ซึ่งคำว่าโสดก็คือ single single เป็นคำ adjective นะคะ จะเป็น Is he single? Is he single? นะคะ แปลว่าเขาเป็นโสดหรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าเป็นก็ yes he is ค่ะทำไมก็ no he is not ค่ะมาดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะว่ามันแข็งแรงหรือเปล่านะคะคำว่า strong แปลว่าแข็งแรงเป็นคำ adjective นะคะ มันแข็งแรงไหมก็จะเป็น is it strong? It is strong. Is it strong? นะคะ มันแข็งแรงไหมนั่นเองนะคะ ถ้าแข็งแรงก็ yes it is นะคะทำไมก็ no it is not ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของประโยคคำถามนะคะที่ใช้คู่กับคำ adjective นั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจคอนเซ็ปต์ง่ายๆตรงนี้นะคะ ก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดนะคะ ในเรื่องที่ยากๆได้นะคะ ก่อนที่จะจบตรงนี้นะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคือนะคะ verb to be นะคะ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบัน อดีต แล้วก็อนาคต ซึ่งวันนี้เราเรียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบัน แล้ว verb to be นะคะ ก็ยังใช้ ย่อยเป็นใช้คู่กับคำ adjective คำนามคำบุพบท แล้วก็กริยาเติม ing แต่วันนี้เราเรียนเรื่องของการคู่กับคำ adjective ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็คือ is am are นั่นเองค่ะ Thank you very much. See you again next time. Bye.